คุณแม่หลาย ๆ ท่านนะคะ ถามเข้ามาเยอะเลยว่าหลังคลอดมีความจำเป็นไหมที่เราจะต้องไปตรวจหลังคลอด นี่คือคำถามที่ยอดฮิตเลย ไม่ไปได้ไหมรู้สึกว่าไกลนะคะ ไม่สะดวกอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ก็คือจะพยายามหาเหตุผลที่จะไม่ตรวจหลังคลอด จะขอแจ้งคุณแม่ไว้ตรงนี้เลยนะคะ ว่าตรวจหลังคลอดมีก็มีความจำเป็น ไม่ว่าจะคลอดเองทางช่องคลอดหรือว่าคลอดตามธรรมชาติ หรือว่าการผ่าตัดทางหน้าท้องนะคะ ซึ่งการตรวจหลังคลอดคุณหมอจะมีใบนัดให้เมื่อคุณแม่ออกจากโรงพยาบาลนะคะ จะนัดตรวจหลังคลอดประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์หลังคลอด ก็คือประมาณ หนึ่ง เดือนถึงเดือนครึ่งนั่นเองค่ะ ซึ่งการตรวจหลังคลอดนะคะ ก็จะมีการตรวจ หนึ่ง ก็คือคัดกรองมะเร็งปากมดลูก ข้อสอง ก็คือดูเรื่องของมดลูกนะคะ หลังคลอดเข้าอู่ดีหรือยัง ข้อที่สามนะคะ คือประเมินน้ำนมให้สำหรับคุณแม่ด้วย คุณแม่มีน้ำนมเพียงพอไหมอ่าที่จะเลี้ยงลูกนะคะ ข้อที่สี่ก็คือเรื่องของการวางแผนคุมกำเนิดด้วยนะ ไม่ต้องไปรอประจำเดือนมาหรือยังไงจะประจำเดือนมาหรือไม่มา ถ้ามาตรวจหลังคลอดเดือนครึ่งเนี่ยแนะนำว่าให้คุมกำเนิดไว้ด้วย และก็ข้อที่ห้าก็คือดูเรื่องของช่องทางการคลอด ไม่ว่าจะเป็นพวกแผลฝีเย็บ หรือว่าแผลผ่าตัดทางหน้าท้อง เพราะฉะนั้นนะคะสำคัญมากๆเลย แนะนำคุณแม่ควรที่จะไปตรวจหลังคลอดนะคะ ถ้าสมมุติวันนั้นไม่ว่างจริงๆ ติดธุระจำเป็นนะคะ ก็ให้คุณแม่ไปในวันถัดไปนะคะ ให้อยู่ระยะประมาณช่วง หนึ่ง เดือนครึ่ง สอง เดือนนะคะ ของการคลอดนั่นเองค่ะ แล้วมีความจำเป็นไหมที่จะต้องนำลูกไปด้วยนะคะ ตอบตรงนี้เลยนะคะว่า จะนำลูกไปด้วยหรือไม่นำลูกไปด้วยนะคะ เอาที่คุณแม่สะดวกค่ะ เพราะบางครั้งการนำเด็กอ่อนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะ ในช่วง สอง เดือนไปด้วยเนี่ย ก็มีโอกาสนะคะที่ลูกจะได้รับเชื้อโรคจากสิ่งแวดล้อมภายนอก ผู้คนแออัด คนเยอะแยะมากมายมาโรงพยาบาลมาตรวจหลังคลอด ก็โอกาสที่ลูกจะได้รับ รับเชื้อโรคได้ เพราะฉะนั้นเราจะนำลูกไว้ที่บ้านก็ได้หากลูกของคุณแม่ไม่มีปัญหาใดๆนะในการที่ดื่มนมหรือ โรคแทรกซ้อนหรือภาวะอะไรเกิดขึ้น แล้วก็เอาลูกไว้ที่บ้านก็ได้นะคะ ไปตรวจหลังคลอดเฉพาะคุณแม่ก็ได้ หรือบางคนนะคะอาจจะอยากให้คุณหมอพยาบาลประเมินทารกให้ หรืออยากพาทารกไปตรวจหลังคลอดด้วย ไปตรวจแผนกกุมารเวชกรรมด้วย คุณแม่ก็สามารถพาลูกไปด้วยได้นะคะ นี่คือเอาที่คุณแม่สะดวกไม่ได้บังคับนะคะ ว่าจะต้องพาลูกไปด้วยหรือไม่นำไปด้วยนะ แต่ว่าถ้าสิ่งที่จำเป็นสิ่งที่สำคัญก็คือควรที่จะพาลูกไปด้วยอ่าพาคุณแม่ขออภัยนะคะ ก็คือตัวคุณแม่นั่นแหละค่ะ เดือนครึ่งนะคะ หรือประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์เนี่ย ควรที่จะไปตรวจหลังคลอดอย่างยิ่ง ถ้าหากช่วงนั้นเป็นประจำเดือนนะคะ คุณแม่สามารถเลื่อนไปนะคะ ให้ประจำเดือนหายดีก่อน แล้วค่อยไปตรวจหลังคลอดไปตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกอีกทีนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสำคัญมากๆเลย จะต้องมีการคุมกำเนิดหลังคลอดไว้ด้วยนั่นเองค่ะ